สวัสดีค่ะ พบกับ MiRyo Family อีกแล้วนะคะน้องเรียวกล้องหน่อย นี่ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปขณะนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงเกือบจะบ่ายโมงแล้ว แล้วพี่มิลากำลังจะเลิกเรียนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรับพี่มิลาที่โรงเรียนนะคะ เป็นโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนพิเศษ นะแล้วทีนี้รับพี่มิลาเสร็จแล้วเราจะไปซื้อผักกันที่ตลาดนะคะ แม่อยากกินซุปไก่ จะไปซื้อผักแล้วกลับบ้านมาทำซุปไก่ใส่มันฝรั่งใส่มะเขือเทศ น้องเรียวเคยกินไหมครับ เคยกินไหม
ไม่เคยเลยอยากกินอ่ะ
เออ เอ้ยอุ้ยรู้จักพูดไม่เคยเลยอยากกินอ่ะโอ้โหพูดกับกล้องด้วยนะคะเดี๋ยวเราไป <laughs> ดูเลยดูบรรยากาศเลยนะไปรับพี่มิลาเสร็จแล้วเดี๋ยวไปตลาดนะเป็นยังไงนะไปกันเลย ตอนนี้แม่ก็กำลังรอมิลาอยู่ที่หน้าโรงเรียนนะคะ ตอนนี้จริงๆพี่มิลาเลิกแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ออกมาสงสัยว่ายังเรียนไม่เสร็จหรือว่ายังไงนะคะ ตอนนี้น้องเลียวอยู่ในรถนะคะ มองไม่เห็นน่ะ นี่น้องเลียวอยู่นี่ นี่ ให้น้องเลียวรอในรถ นี่โรงเรียนพี่มิลานะคะ มัน เป็นเขาเรียกว่าลานช้างเผือกนะ แล้วก็ โรงเรียนมิลาก็จะอยู่ตรงเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ My Dream นะคะ แล้วเราก็มาจอดรถตรงนี้นะคะ โอ้เหมือนมิลามาแล้ว มิลา Hi วันนี้ค่ะ วันนี้เลย มาเลย <laughs> bye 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 ครูก่อนมิลา bye bye ครูก่อน bye bye <laughs> ขับไปขึ้นรถค่ะ เราจะไปตลาดก่อนพี่มิลาค่ะ วันนี้แม่ถ่ายคลิปนะคะ เราแม่จะทำแม่อยากกินซุปไก่ แม่จะทำซุปไก่ แม่จะพามิลาไปซื้อผักที่ตลาด แล้วก็ถ่ายคลิปให้มิลาซื้อผักให้หน่อยได้ไหมคะ
แล้วฉัน
ได้ค่ะ โอเค มิลาเคยกินซุปไก่ไหมคะ
ไม่เคย
ซุปไก่ใส่มันฝรั่งใส่มะเขือเทศใส่แครอท
ฉันไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
หรอแล้วอยากกินไหมคะ อ่ะเดี๋ยวไม่อยาก <laughs> ไม่อยากกินเหรอคะวันนี้
แต่ขอกินขนมได้ไหม
อ๋อกินขนมอะคะได้ค่ะเดี๋ยวเราแวะเซเว่นเพราะว่าแม่จะต้องซื้อขนมก้อนโอเคเดี๋ยวเราแวะเซเว่นกันแต่ว่าให้เจลลี่แค่คนละ10 บาทนะโอเคไหม
เย้ แจกมือกัน
โอเค เดี๋ยวเราไปตลาดกันเลยค่ะ อ่ะเดินไป อุ้มอะไรอ่ะ น้องเลียวจะให้แม่อุ้มอีกแล้ว น้องเลียวเดินเองไม่ได้เหรอก็ใส่รองเท้าแล้วนี่ นะครับเดินเองได้ไหมครับ
ไม่ได้
อ้าวแล้วใครจะถ่ายคลิปอะถ้าแม่อุ้มน้องแล้วแม่จะถ่ายคลิปยังไง
พี่ลาเอง
อ่ะพี่มิลาถ่ายคลิปพี่มิลาถ่ายคลิปให้หน่อยนะตอนแม่ซื้อผักนะโอเคไหม
โอเค
โอเคอ่ะ ไปนี่เรากำลังเดินไปนะคะนี่ทางเดินเนี้ยนะคะ
ขนมอ่ะ
อันนี้ซื้อ มีมะเขือเทศนะคะที่มาซื้อมีหอมใหญ่นะคะแล้วเดี๋ยวก็จะซื้อแครอท
จ้ะ
แครอทหัวเดียวพอหัวเดียวพอ
นั่นแม่นะแล้วก็ต่ายชอบแครอท
โอเค ทั้งหมด40 บาท เดี๋ยวไปดูมันฝรั่งร้านอื่น
เย้
ไป
ตัวใหญ่ ยิง น้องเรียวยิ้ม น้องเรียวยิ้มหน่อย
โอเค อันนี้นะคะ
ให้หนูหน่อย
25 บาท
เย้
25 บาทโอเคไปได้ทีนี้เราก็ไปซื้อ ไก่
ปืนไปนอน
ไปเดี๋ยวเราไปซื้อไก่ต่อ
แม่พอแล้วพอแล้ว
โอเคโอเค ไปซื้อไก่ ครึ่งหนึ่งให้มันเล็กๆหนูจะเอาไปต้มให้ลูกกินนะได้ค่ะนั่นแหละค่ะ โอเคค่ะอย่างนั้นก็ได้ ค่ะ นี่พี่มิลาแวะซื้ออันนี้ก่อนเลยก่อนไปเซเว่นซื้อองุ่น แม่อยากกินองุ่นและเมล็ดกล่องละ50 บาทอุ้ยน่ากินมาก อ่ะ เอาค่ะเดี๋ยวรอแม่ค้าแป๊บหนึ่งนะคะ
ฉันไม่รักแม่แล้ว
เดี๋ยวดิเธอใจเย็นดิ
ฉันไม่รัก
โอเค50 บาท แล้วตอนนี้เราก็ซื้อองุ่นกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเรากำลังจะเดินไปเซเว่นนะคะพี่มิลาบอกว่าอยากจะกินขนมเนาะ ก็ หลังจาก ซื้อของอะไรเซเว่นเสร็จแล้วก็คงจะกลับบ้านแล้วแล้วเรายังไม่ได้ซื้อ นี่แม่ยังไม่ได้ซื้อขึ้นช่ายเลยมิลา
ใช่
แต่ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ก็ได้ขึ้นช่ายเป็นซุปไก่ ก็ไก่ก็ไม่มีนะคะที่เราซื้อหมูเมื่อกี้โลครึ่งโล80นะคะโลร้อย ซี่โครงอ่อนนะโล105โล160ครึ่งโล80 บาทไม่มีไก่นะคะเดินดูก็เลยยังไงก็ต้องซื้อหมูไม่เป็นไรหรอกแทนนะไม่ใช่ซุปไก่ละเป็นซุปหมูไปละ ตอนนี้ทำอะไรมั่วซั่วไปหมดนะคะเอาไปเข้าเซเว่นค่ะ
ครัว
ถ้ากดอย่างนี้คือถ่ายแล้วอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวฉันจะเอาให้ คือพี่มิลาจะกินไม่กินขนมแล้วจะกิน Slurpee ใช่ไหม อันนี้นะ
สีชมพูโอเค
แก้วเล็กนะคะเอาสีอะไรคะ
สีชมพู
สีชมพู
ใครแตะหนูอ่ะ
พี่มิลา
น้องก็น้อง
ถ่ายให้แม่หน่อย เฮ้ย นี่ได้ไหม
เป็นรูอันเล็กๆอะที่เป็นลูกบนๆอ่ะ
ไปหยิบน้องเลียว
ที่เป็นเห็ดอะใช่ไหม
มันเป็นฮอนใช่ไหมล่ะมานี่ไงตรงนี้ไงเผ็ดเผ็ด อุ้ยมันแพงมากเลยเลี้ยว มันแพง มันแพงไม่ได้ไม่เอาน้องเลียวไม่เอากินไอติมไปแล้วอ่ะไม่เอาไม่ให้ทำไมมันแพงจังเลยอ่ะ อันนี้ถ้ากินอันนี้กินเผ็ดเผ็ดกินอันนี้ได้ไหมเอาอันนี้ได้ไหม เอาอันนี้ก็ได้ถ้ากินไม่หมดก็ให้พ่ออ่ะเอานี้นะ เอานี้นะ อ่ะไปกินไม่หมดก็ให้พ่ออ่ะได้เอาไปไม่เป็นไร
ไม่
ไป
อันนี้ไม่ใช่อันนี้พี่อายมันอันนี้มันไม่ใช่หันเด็ด
จ่ายตังค์
ไม่ใช่หันเด็ด
อะไรไม่ใช่ของเด็ก
หันผู้ใหญ่นู่นๆข้างบนอ่ะไม่ได้แต่อันนี้หันเด็ด อันนี้หันผู้ใหญ่กินยา
อ่ะไปจ่ายตังค์ไปวาง ทั้งพี่ทั้งน้องเลยไปวาง แล้วตอนนี้เราก็ซื้อของในเซเว่นกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่มิลาได้ Slurpee หนึ่งน้องเลียวได้ฮอนของน้องเลียวอ่ะแพงสุดเลย29 บาทนะคะแล้วซื้อของเสร็จแล้วขึ้นช่ายแม่ไม่ซื้อแล้วแม่พลุงพลังมากเด็กๆก็เอานู่นเอานี่ไม่หยุดนะคะมันวุ่นวายจริงๆนะคะกับการถ่ายคลิปไปด้วยแล้วก็มีเด็กไปด้วย เรากลับแล้วค่ะเดี๋ยวเรา ไปขึ้นรถกำลังเดินไปนะคะแล้วเดี๋ยว
แม่
ระวังรถเด้อ
ระวังรถค่ะ
เดินมาค่ะ เฮ้ยน้องเลียวไปไหนโอ้โหน้องเลียวอยู่นี่ น้องเลียว ไปจะถึงรถแล้ว เอาละค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันบนรถเรียบร้อยแล้วนะคะโดยสรุปแล้วโดยรวมเมื่อกี้คือเราไปตลาดเราไปซื้อมะเขือเทศ
อย่าให้น้องเลียวมัน
แกะให้แล้วไง
ไม่ได้อ่ะมันเห็นอ่ะ
อ่ะเราไปซื้อมะเขือเทศซื้อมันฝรั่งซื้อ อย่างที่บอกว่าไม่มีไก่นะคะเราก็เลยซื้อหมูกระดูกซี่โครงอ่อนมาแทน นะคะแล้วเราก็ซื้อคนอร์ซุปก้อนมีแครอทมีหอมใหญ่ก็หมดแล้วแล้วเราก็ไม่ได้ซื้อขึ้นช่าย แล้วซื้อของเสร็จเราก็ไปแวะเซเว่นซื้อ Slurpee ให้พี่มิลา ซื้อฮอนให้น้องเลียวนะคะเสร็จแล้วก็กลับบ้านแค่นี้พอแล้วและเดี๋ยวเรากลับไปทำซุปกันบ้านตอนนี้มันไม่ใช่ซุปไก่แล้วมันเป็นซุปอะไรก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเรากลับไปทำกันที่บ้านตาจะช่วยแม่ทำไหม เป็นซุปกระดูกหมูอ่ะเป็นซุปกระดูกหมูเดี๋ยวเรากลับไปทำซุปกระดูกหมูกันที่บ้าน ไม่กินเหรอ โอเคไม่เป็นไรไม่กินคนเดียวไป กลับบ้านกันดีกว่าไปหาป้าดีกว่า เอาละค่ะทุกคนเมื่อกี้นะคะเราก็ มาแวะเซเว่นนะคะซื้อข้าวมันไก่นะคะเพราะคิดว่ากว่าแม่จะกลับบ้านไปทำซุปกระดูกหมูเนาะน้องเลียวก็คงหิวมากเพราะว่าก่อนจะออกจากบ้านน้องเลียวเขาบอกว่าเขาอยากกินข้าวไก่ทอดนะคะแม่ก็เลยคิดว่าป๊าป๊าก็คงจะหิวเหมือนกันเพราะตอนนี้ป๊าก็คงจะตื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยไปทำมันก็คงจะนานอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้อร่อยหรือเปล่าก็เลยว่าซื้อข้าวมันไก่ไปให้กินก่อนละกันจบๆน้องเลียวก็กินข้าวน้องพี่มิลากินข้าวไก่ทอดด้วยโอเคไหม
เย้ ไม่เอาอ่ะ
แม่ซื้อข้าวไก่ทอดมา2 กล่องแล้วก็ซื้อข้าวยำไก่แซ่บมา1 กล่อง
อิ่ม
ไม่รู้พอเปล่าอิ่มเหรอไม่กินเหรอ
แม่ขนมอะอะไรแม่ฉันแบ่งให้
น้องเลียวกินไหมกินข้าวไก่ทอดไหมกินกับพ่อไหม
ได้ให้ได้
โอเคโอเคงั้นกลับบ้านไปกินข้าวไก่ทอดกันก่อนนะคะส่วนซุปไก่นั่นเดี๋ยวค่อยซุปกระดูกหมูนั่นเดี๋ยวค่อยทำนะคะนี่คือ แม่ก็เตรียม ตั้งเตานะคะตั้งน้ำกำลังเดือดนะคะก็เตรียมมันฝรั่งเตรียมแครอทมันฝรั่งแครอทมะเขือเทศเดี๋ยวจะหั่นหอมนะคะแต่ขั้นตอนแรกคือก่อนน้ำเดือดนะคะเราจะใส่นี่ เดี๋ยวเราใส่กระดูกหมูลงไปนะคะน้ำยังไม่เดือด ใส่ตอนที่น้ำยังไม่เดือดเลย เคล็ดลับ มันจะได้ ไม่คาว ใส่ไปเลย โอ้ โอ้ ก็ต้องทำประมาณ2 หม้อนะคะ ใส่หมูลงไปใส่กระดูกหมูลงไปนะคะแล้วเราก็ปิดฝาเดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วเราก็ช้อนไขมันมันออกนะคะแล้วเราก็ค่อยใส่คนอซุปก้อนนะคะระหว่างรอน้ำเดือดนะคะเราก็มาหั่นหอม คือบอกก่อนว่าจริงๆรถเป็นคนไม่ทำอาหารนะคะทำอาหารไม่เป็นเพราะฉะนั้นการหั่นก็จะมัวๆซั่วๆค่ะว้ายเห็นไหมล่ะ แบบนี้ได้ไหมอ่ะ หั่นไปเลย แล้วก็ลอกอันนี้ออก นี่นะคะ โอ้ยแสบตามากว้ายโอ้ มัน แครอทนะคะใส่ลงไปเลย ใส่ไปอีก ได้อีกประมาณนี้ ประมาณนี้ เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะทำซุปกระดูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้พอน้ำเดือดปุ๊บเราก็ใส่ไอ หอมใหญ่กับมะเขือเทศเป็นอย่างสุดท้าย แค่นั้นเองมีแค่4อย่าง นะคะ แล้วก็รอตุ๋นให้มันเปื่อย แล้วรสชาติก็จะใช้ได้ ถ้าจะปรุงก็ใส่ซีอิ๊วนิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวให้ดู นี่จริงๆมันต้องเป็นไก่นะคะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่ามันไม่มีไก่เนาะ เป็นกระดูกหมูไปก่อน ก็ น่าทาน ตอนเด็กชอบกินนะคะ วันนี้เลยอยากกิน เป็นคลิปแรกและคลิปสุดท้ายเพราะรู้ว่าไม่เหมาะที่จะทำคลิปอาหารเลยสักนิดเดียวนะคะ เพราะว่าไม่ชอบนี่MiRyo Family ก็ขอลาตัวลาไปก่อนนะคะ โอ้ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ MiRyo Family ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย